ทุกขอริยสัจองค์ธรรมก็คือโลกิยจิต 81 เจตสิก 51 เว้นโลภะออกไปเพราะว่าจะเอาโลภะไปเป็น ตัณหาเป็นทุกขสมุทัย แล้วก็รูป 28 ทีนี้ไอ้โลกิยจิต 81 นี้มันเป็นยังไงก็คือลบโลกุตระจิต 8 ออกไป ไม่ว่าจะจิตดีหรือจิตไม่ดีมีสมาธิหรือไม่มีสมาธิก็เป็นทุกขสัจหมดเลยเป็นของเกิดดับหมดเลย เพราะว่าเป็นของไม่เที่ยง จิตที่ไม่เป็นทุกข์ก็คือ จิตระดับโลกุตระที่มีนิพพานเป็นอารมณ์ง่ายๆก็คือถ้าเราพูดในแบบเราไม่คิดอะไรมากนะไม่ได้เอาชื่อมาใส่ก็คือ ตัวไหนที่มีสังขารอยู่ในวัฏฏะนี่มันทุกข์หมดเลย เป็นของเกิดดับหมดเลยต้องกำหนดรู้หมดเลย ตัวที่แบบ ไม่ทุกข์ก็มีตัวเดียวก็คือตัวที่มีนิพพานเป็นอารมณ์จำแม่นๆแค่นี้ก็ใช้ได้ เจตสิกเขามี52นะครับเอาโลภะออกไป1ตัวเพราะว่าจะเอาไปเป็นทุกขสมุทัย ทุกขอริยสัจก็เลยเป็นโลกิยจิต81เจตสิก51เว้นโลภะ รูป28นะครับส่วนทุกขสมุทัยอริยสัจก็คือโลภะเจตสิกหรือตัณหาตัณหา3นะครับขยายออกไป ทุกขานิโรธาอริยสัจก็คือพระนิพพาน และตัวที่ต้องจำแม่นๆอีกตัวหนึ่งที่ยากหน่อยก็คือทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจก็คือมัคคังคะเจตสิก8ที่เกิดในมรรคจิต4เจตสิก8ตัวที่เป็นองค์มรรค มัคคังคะแปลว่าองค์ของมรรค เจตสิกที่เป็นองค์มรรค8ตัว และเอาเฉพาะที่เกิดในมรรคจิต4ด้วยเกิดที่อื่นไม่เอานะถ้าเกิดที่อื่นเขาจะชื่ออื่นไปนะครับเช่นสติถ้าเกิดกับวิปัสสนาเขาก็จะชื่อสติปัฏฐาน4ชื่อเป็นกุศลธรรมดาทั่วไปแต่ถ้าจะเป็นมรรคเขาจะต้องเกิดในมรรคจิต4เนี่ยต้องแม่นๆตรงนี้ หลายท่านคงรู้แล้วมรรคจิต4มีอะไรบ้างนะ โสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตมรรค ทีนี้มรรคังคะเจตสิก8เนี่ยมีอะไรบ้างก็ชื่อก็ตามมรรคมีองค์8นะครับก็อย่าลืมจำแม่นๆสัมมาทิฏฐิก็คือปัญญาเจตสิกที่เกิดในมรรคสัมมาสังกัปปะคือวิตกะเจตสิกที่เกิดในมรรค สัมมาวาจาคือสัมมาวาจาเจตสิกที่เกิดในมรรค สัมมากัมมันตะสัมมากัมมันตะเจตสิกที่เกิดในมรรคสัมมาอาชีวะสัมมาอาชีวะเจตสิกที่เกิดในมรรค สัมมาวายามะ วิริยะเจตสิกที่เกิดในมรรค สัมมาสติก็คือสติเจตสิกเนี่ยเรานิยมพูดถึงตรงนี้กันมากเลย ถ้าเป็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเนี่ยสัมมาสติเขาจะเป็นสติเจตสิกที่เกิดในมรรค แล้วก็สัมมาสมาธิเรื่องของสมาธิก็พูดบ่อย ก็คือเอกคตาเจตสิก ที่เกิดในมรรค